ครับ ก็วันนี้สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำรองเท้าที่เข้าใหม่สำหรับสายเทรลก็คือเจ้า Lone Peak หก อันนี้ครับ ก็สำหรับเจ้า Lone Peak หก นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีเข้ามาด้วยกันทั้งหมด ห้า สี ชาย ห้า สี หญิง ห้า สีนะครับ ของผู้ชายก็จะมีเจ้าตั้งแต่สีส้ม สีแดง สีเทา สีเขียว แล้วก็สีดำ ส่วนของผู้หญิงก็จะมีสีขาว สี Coral สีออกชมพูนะครับ แล้วก็สีน้ำเงิน น้ำเงินนี้จะออกเป็นกลมหน่อย แล้วก็สีดำเขียว นี่ แล้วก็เจ้าสีตัวมะกอก สี olive เหมือนกันนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาลองดูรายละเอียดการปรับเปลี่ยนไปของเจ้า Lone Peak หก กันนะครับ ว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนไปบ้าง มาลองดูกันนะครับ โอเคครับ อันนี้มาดูเรื่องของตัว Lone Peak หก ที่มีการอัปเกรดมาใหม่ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ อันดับแรกเรามาดูที่ตัวผ้า upper ของตัวรองเท้าเนาะ มันก็จะมีการเปลี่ยนจากแผ่น ที พี ยู ที่แปะบนรองเท้าจาก Lone Peak ห้า กลายเป็นแผ่นแผ่นที่ใช้ในการรีดความร้อนลงไปนะ ก็จะเป็นตัวที่แนบไปกับตัวผ้าของตัว Lone Peak ทั้งหมด ทำให้การกระชับบริเวณเท้าทั้งหมดเนี่ยมันมีความกระชับเพิ่มขึ้น แล้วก็น้ำหนักเบาลง ก็จะทำให้รองเท้าน้ำหนักโดยรวมนั้นเบาลง นั้นก็จะมีเรื่องของตัวรูระบายน้ำที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยครับ จากเดิมที่มันเป็นรูระบายน้ำที่อยู่ด้านหน้าสองจุดตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นรอบด้านหน้าทั้งหมด ก็ทำให้การระบายน้ำน่าจะทำได้ดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็รูระบายน้ำที่เปลี่ยนจากเดิมที่เคยอยู่ด้านนอกตรงนี้ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นด้านใน ซึ่งจริงๆด้านในมันมีช่องว่างที่เยอะกว่าครับ จากนั้นบน upper ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงอีกอันนึงก็จะเป็นรูร้อยเชือกตรงนี้นะครับ ก็เพิ่มลงมาให้สามารถปรับการร้อยเชือกของเราเองได้ ก็ทำให้การร้อยเชือกตรงนี้มันทำให้หลังเท้าเรากระชับขึ้นได้นะครับ ก็เผื่อคนที่อยากได้รองเท้าที่มันกระชับขึ้น ก็สามารถผูกรูร้อยเชือกตรงนี้ได้ ก็จะมีรูพิเศษขึ้นมาอีกหนึ่งรูตรงนี้ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของห่วงไกเตอร์ ที่ไว้เกี่ยวกับตัวกันเศษดินเศษทรายนะครับ อันนี้ก็เอาห่วงออกแล้ว ก็เหลือแค่เป็นเชือกอย่างเดียว จริงๆตัวเชือกเนี่ยเวลารัดกับไกเตอร์สามารถรัดได้แน่นกว่าห่วงนะ เพราะห่วงมันไม่สามารถปรับได้ความตึงได้ แต่ว่าตัวเชือกตัวนี้ปรับได้ แล้วก็ลดน้ำหนักลงไปอีก ก็ทำให้รองเท้ามันเบาขึ้น มีตรงนี้อีกหน่อยนึงก็จะเป็นเรื่องของความทนทาน อันเดิมก็เป็นแผ่น ที พี ยู นี้ก็เปลี่ยนเป็นเชือกที่มีความมั่นคง แล้วก็แข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นโดยรวมทั้งหมด ในส่วนของตัว upper ข้างบนของรองเท้าเจ้า Lone Peak ที่มีการเปลี่ยนแปลงจาก Lone Peak ห้า มาเป็น Lone Peak หก นะครับ ส่วนพื้นตัวนี้ตัว midsole ก็ยังเป็นโฟม Eco เหมือนเดิมนะครับ ก็ให้ความนุ่มเด้ง ให้การตอบสนองที่ดี แล้วก็มีความนุ่ม ของตัว Ultra ส่วน ตัวพื้นก็ยังเป็นเหมือนเดิม ก็จะเป็น Max Track ตัวนี้ Max Track แล้วก็เป็นลักษณะคลอคือเหมือนกรงเล็บครับ ด้านหน้า ก็จะมีดอกด้านหน้าที่เป็นเหมือนกรงเล็บ แล้วก็ด้านหลังช่วยเบรก อันนี้ยังคงพื้นเนี่ยยังคงเหมือนเดิมทุกอย่าง มี Stone Guard คือแผ่นๆ ที พี ยู พลาสไอตัวกันเศษ ไม้ทิ่มหรือว่าพวกหินแหลมๆทิ่มอยู่ด้านใน พื้นทุกอย่างยังเหมือนเดิมกับตัว Lone Peak ห้า นะครับ หลักๆก็คือจะเป็นการปรับในส่วนของ Upper เป็นหลัก โอเคสำหรับราคาเจ้า Lone Peak ตอนนี้มีการปรับราคาขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ก็คือ สองร้อย บาท จากเดิมที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ตอนนี้ Lone Peak หกเนี่ยอยู่ที่ราคา สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มีการปรับขึ้นมานิดหน่อยครับ วันนี้ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า Lone Peak หกนะครับ ก็ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ร้าน Doctor Sport ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราและทีมงานได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ